ได้ sound แบบไหนเอาใส่อาจบางคนอาจจะเป็นเสียงดนตรี
สวัสดีครับคุณครู
วันนี้เราจะมาเรียนเรื่อง Image Processing หรือเรียกว่าการประมวลผลภาพโดยใช้โปรแกรม AI THAIGEN ทีนี้ การประมวลผลภาพหรือเป็นพวกที่เป็นเวลาสแกนใบหน้าเนี่ยตอนนี้มันมีโปรแกรมอะไรบ้างที่ใช้ในการสแกนใบหน้า
สแกนธนาคาร
อ่า อ่าธนาคารแล้วอะไรอีกสแกนเวลาอะไร
เวลา
เวลาเออเวลาเข้างาน เวลาเราเห็นไหมบางโรงงานหรือบางออฟฟิศมันจะมีการเช็คชื่อหรือสแกนใบหน้าโดยการเอ่อเช็คว่าเวลาทำงานเท่าไหร่โดยการสแกนใบหน้าแล้วอะไรอีกเคยเห็นระบบอันนี้ไหมเออเช็คชื่อเวลาเรามาโรงเรียนเขาจะมีการสแกนใบหน้าเราแล้วก็ส่งไลน์ให้ผู้ปกครองอ่าแต่วันนี้เราจะมาลอง ใช้เว็บไซต์ ที่มีชื่อว่า AI THAIGEN ที่จริงมันทำได้หลายโปรแกรมนะช่วยไหมเออนี่ก็เรียกการประมวลผลภาพขึ้นไหมอ้าว ต่อมาเอามาลอง วัดอายุสิเออไปดูว่าในกล้องมันจะหลอกไหมว่า อายุเท่าไหร่อ่า อ่าไม่ทีนี้เอาเราไปที่ Face Age นับอายุอ้าวลองให้มันประมวลผลนับอายุเราสิ เอาลากเข้ามา ปึ๊บ อ่าไปดูสิ อ่าทีนี้ลากกล้องเข้ามาไปดูมันจะประมวลผลอายุเท่าไหร่ของเธออายุเท่าไหร่ตอนนี้จริงๆเท่าไหร่ไปดูมันจะประมวลผลอายุครูเท่าไหร่
แม่งแหลกจัด
หน้าเด็กไหมเอาอาจจะสะดุดนิดนึงรอ รอแป๊บหนึ่ง อ่าดูดูโอ้โหหุ่นหนุ่มโอ้มันนับอายุกู
โอ้ย
ยี่สิบเอ้ยสามสิบ
เฮ้ย
เอาเอาหน้านิ่งๆนะหน้านิ่งๆเลย โอ้มันนับกูอายุสามสิบหกคนอ่ะ
โอ้
อ่ามันอาจจะ แหลกๆกระตุกกระตุกนิดนึง
แม่งนับกูสิบเก้าปีไอ้เหี้ย
นะ มีใครมีใครนับแบบให้นักเรียนคลิกขวา
รับทำให้ก็
คลิกขวา กดปุ่ม เอฟ สอง ก่อนนะเอ้ใครค้างขั้นตอนไหนเราไปดูดีกว่า ใครยังเซฟไม่ได้เปลี่ยนชื่อได้หรือยัง
คอมพิวเตอร์แล้ว
นี่ได้หรือยัง
เอาทำให้กัน
เอากด save เลย อ้าวอันนี้ทำไมมาอย่างนี้เลยเป๊ะกดเป๊ะ เพราะมันไปแปลงไฟล์ มันกดกด save แล้วใช่ไหมดาวน์โหลดลงตัวนี้เอออ่ากด เอฟ ส ง เอฟ สอง โอ้ยนี่กดตั้งหลายทีอ้าวใส่ชื่อลงไป
คลิกขวาแล้วกดตรงไหนครับ
เอฟ สอง เปลี่ยนหรือยังอ่าอันนี้ถูกแล้วอ่ารอเลยอ่าถูกแล้วเดี๋ยวดูความถูกต้องก่อนว่าใครเซฟถูกไหม อ่าถูกต้องอ่าต่อไป copy นักเรียน copy เป็นไหมอันนี้ง่ายๆ
เอาตัวนี้
เราจะ copy แล้วเอาเข้าไปวางในไดรฟ์ M
เอาเซฟเสร็จแล้วเฮ็ดจังไดวะ
ไม่ไม่นี่หรอก
ที่คุณครูทำไว้อ้าวให้นักเรียนคลิกขวาตรงนี้แหละตรงชื่อของเรานี่แหละ คลิกขวา
เอาเซฟเสร็จแล้วกดตรงไหนวะมาเซฟ
คลิกขวามันจะเป็นรูป copy มันจะเป็นอย่างนี้ นี่มันจะเป็นสัญลักษณ์อย่างนี้
ไม่เห็นหมี
ถ้าเมาส์ไปชี้มันจะขึ้นว่า copy อ่ะคลิกซ้ายหนึ่งครั้งได้ยังได้ไหม คลิกซ้าย เออเออได้ นะ หนึ่งหนึ่ง หรือใครอยากอัดเสียงเองไม่ต้องอัดเสียงเองด้วยอ่ะลองแต่งดูอ้าวอยากได้เสียงอะไรโอ้โหเด็กชายนี่เพียบ ไหนมีเสียงอะไรบ้าง อ่าลองออกแบบเอง ไม่ได้นอนหรือยังไงเด็กชายเป๊ะ อ่าใส่ซาวเร็ว
เออใส่สิ
อ่าลองใส่เสียงดู อ่า ใส่ซาวเลย อยากได้ซาวแบบไหนเอาใส่อาจบางคนอาจจะเป็นเสียงดนตรี เมื่อเงยหน้าขึ้นเป็นเสียงโน้ตตัวซีตัวดีอะไรอย่างเงี้ยแล้วแต่เราเลยเอาลองออกแบบเอง อ่า เอาอยากได้เสียงอะไรตัวลากขึ้นเลย หรือจะเป็นเอฟเฟกต์ก็ได้อยากได้เสียงอะไร ลองลาก กดนี้เอาลงเงยหน้าขึ้นสิ เสียงอะไรปิ๊บ เสียงโน้ตตัว C อ่ะลองลองนั่นสิ อ่าโน้ตตัว C อ่าลองทีนี้เราลองใส่เสียงอื่นดู ลองเล่นนะบางคนอาจจะเป็นโน้ตดนตรี ได้หรือยัง
เสร็จแล้วครับ ว่ากูแต่ห้องข้างล่าง
ได้หรือยัง ลองลองลองแต่งดูสิเอาแต่งให้ครบสี่อย่างนะ แต่งให้ครบสี่อย่าง บางคนเป็นเสียงแมวก็มีบางคนเป็นเสียงโน้ตดนตรีก็มี อ่าลองลองใส่ดู เสร็จหรือยัง
แล้วครับ เราเสร็จแล้ว
ไหนลองมาลอง นำเสนอให้ครูดูสักอันนี้อันนี้เป็นเงยเงยหน้าขึ้นใช่ไหม อันนี้อันนี้เป็นอะไร อ่าเงยหน้าขึ้นเป็นเสียงอย่างนี้อ่าครูจะดูผลงานทีละคนนะ นี่เงยอันนี้เป็นโน้ตดนตรีเงยหน้าใช่ไหมเอาลองเงยหน้าขึ้นสิเงยหน้าขึ้น ดูนำเสนอผลงานทีละคนนะโน้ตตัวอีทำไมมันไม่มีเสียง
หันซ้าย หันขวา หันซ้าย เงยหน้าซ้าย หันซ้าย เงยหน้าขวา เงยหน้าหันซ้าย ก้มหน้าหันซ้าย ก้มหน้าซ้าย หันซ้าย เงยหน้าซ้าย เงยหน้าขวา หันขวา เงยหน้า หันซ้าย